สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ที่นี่เขาเรียกว่าแตงชาแมนะครับเพื่อนๆ รสชาติจะหอมหวานครับ เวลากินก็ปอกเปลือก ด้านในก็เป็นเหมือนแตงแตงไทยนะครับ แต่ว่าลูกเล็ก รสชาติจะหอมหวานมากครับ เม็ดก็กินได้ครับเพื่อนๆ ถามว่าราคาเท่าไหร่เหรอครับ สี่ลูกนี้ประมาณ หมื่น วอนครับ แต่ก่อน หมื่น วอน ค่าเงินบ้านเราก็ประมาณ สามร้อย บาทครับ แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วครับ เพราะว่า เรทมันไม่ค่อยดีครับ ก็ น่าจะตกอยู่ประมาณ สี่ลูกก็ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ แตงชาแมครับ รสชาติหอมหวาน เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ ว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าราคา สองร้อย กว่าบาทหรือ สามร้อย กว่าบาท ถ้าไปซื้อบ้านเราคงจะได้เยอะครับ แต่ที่นี่ค่าครองชีพบ้านเขามันสูงครับ นี่ครับ รสชาติหอมหวานครับ แตงชาแม ที่นี่เขานิยมกินกันครับ ยิ่งหน้าร้อนนี่แช่ตู้เย็นครับ แล้วก็มากินแก้ร้อนในได้ครับ แตงชาแมครับเพื่อนๆ ถามว่าเวลามันจะมีเบี้ยเพาะพันธุ์มันปลูกได้อยู่ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปและโฆษณาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม